สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Yolkler เช่นเคยนะคะ หลังจากที่แบบว่าหายหน้าค่าตาไปนานเรื่อง อัดคลิป cosplay นี้แทบไม่มีเลย วันนี้นะคะ เราอยู่กับงานแหลมทองคอสโมปี 2022 นะคะ ปีนี้มาประกวดค่ะเป็น jackfrost สวยมาก เสื้อสวยมากมากับคุณเพื่อนนะคะคนนี้น้องขวัญนะคะ ประกวดเช่นเดียวกันค่ะ แต่จริงๆแล้วเอาจริงๆคลิปเนี้ยตอนที่เราหยิบขึ้นมาอัดอ่ะคือประกวดเรียบร้อยแล้วประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
<laughs> และความโชคร้ายคือไฟล์เพื่อนตากล้องถ่ายคือไม่มีเราเว้ยเราเสียใจมากแล้วทำไมอ่ะ เราดูติดตามต่อไปนะคะ ว่าใครจะได้อันดับ 1 2 3 แล้วก็รางวัลชมเชยแล้วก็รางวัล popular vote นะคะสวัสดีค่ะนี่คือน้องไว้ค่ะคนที่ลากเรามางานคอนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หล่อมากค่ะภูมิใจในตัวเองที่สุดแล้วเราหล่อ ไอ้หัวเขียว
อันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมสองคนนะคะ อันนี้ก็คือคนที่ชวนน้องไว้
ไม่ได้ชวนหลอกล่อ
อันนี้ก็ผู้ประกวดอีกหนึ่งท่านนะคะโอ้ยคนนี้เขาแบบว่าการแสดงเท่มากจริงจัง ว้า
Yolkler ทำอะไรอยู่คะ
วันนี้ Yolkler กำลังยืนรอไปวันๆค่ะ
อ่ะเราไม่คิดจะแบบว่าแผนต่อไปคืออะไรคะ
อ๋อแผนต่อไปโตเกียวรีเวนเจอร์ค่ะ
อ่ะกูหมายถึงวันนี้
อ้าวกินข้าว
อ๋อค่ะไม่รอประกาศผล
รอ
คุณนึกว่าประกาศไปแล้ว
ยังไม่ประกาศเลยนาน
โอเคคิดว่าผลวันนี้จะเป็นไงบ้างคะสำหรับตัวเอง
เราคิดว่าเราทำเต็มที่ได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าตอนประกวดแล้วตอนที่แบบว่า lip sync มันค่อนข้างออกจะลืมบทไปนิดนึง
อ่า
แต่โดยรวมก็ไม่ได้เลวร้ายนะก็คิดว่าถ้ากรรมการชอบก็โอเคแล้วละมั้ง
ชอบคนไหนเป็นพิเศษคะ Yolkler
ชอบโจโจ้นะ
อ่า
เรา อะชอบโจโจ้เราชอบจยูนเพราะว่าการแสดงดีทั้งคู่
อ่า
แล้วเราก็ชอบทีม ผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยเราว่าเขาออก acting action ดีมาก แล้วถ้าเกิดเป็นทีมเต้นอ่ะเราชอบผู้หญิงที่
น้องซากุระใช่ไหมชุดขาว
สะบัด ซากุระ
อ๋อ
ก็สวย
หนิงกวงน้องที่แบบว่า
เอาคนนั้นก็สวยก็คือชอบสองคนนั้นด้วย
มีแต่คนแสดงดีๆเนาะ
ใช่จริงจริงจังคือแบบว่าเราไม่ได้ลงประกวดนั้นมากอ่ะแล้วพอมาลงก็นี่มันสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
มีคำถามสำหรับการแสดงของ Yolkler นะคะหลังจากได้ดูแล้วคือการแสดงเนี้ยมาปล่อยผีใช่ไหมคะ
เรามาทำให้ทุกคนมีความสุขค่ะสมกับเป็นบทของ jackfrost เรามาทำให้ทุกคนมีความสุข
โอเคค่ะ
มีการสัมภาษณ์ด้วยอ่ะ
ตกลงรายการใครวะ
ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเดินในงาน แหลมทองคอสโมกันนะคะแล้วเรามาดูในงานว่ามีอะไรกันบ้างเนาะนะคะนี่ก็คือโต๊ะกรรมการนะคะซึ่งกรรมการก็ไม่ได้นั่งอยู่แล้วนะคะกรรมการก็จะไปอยู่ตรงนู้นแทนนะคะ ตรงนี้
อันนี้คือ คุณชมพลนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวทำไมมันดำโอ้กำลังอัดอยู่
ยังไม่ดำยังไม่ดำกำลังอ่านอยู่ว่าทำไมมันดำ
ดู
มานะคะคนต่อไปนะคะอันนี้ก็คือ
คนต่อไป ของเรานะคะ เกสของเราก็คือน้องเลสลี่ไล
ว้า
กำลังเคี้ยวตุย
สวัสดี
ราคาเขามีระดับด้วยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
1 ดาว2 ดาวนี่นะคะน้องไลก็เอากู๊ดมาขายนะคะมากมายไก่กองมีทั้งของใหม่และของเก่ามีแต่ของใหม่เต็มไปหมดเลยนะคะโอ้โห สมศรีอันนี้สมศรีนะเอานี่ไงนี่อีกเกสอีกคนนึงนะคะ
เอ้ยคุณเปรียวนะคะก็ของขายก็สวยงามเช่นเคย
เจอแต่เมียเกส มากับสมศรีนะคะ น่ารักมากเลยอันนี้คือกู๊ดนะคะ มากมายไก่กอง มีอะไรฝากถึงแฟนเพลง
ไม่ใช่นักร้อง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอสักเพลงได้ไหม บายเราไปดูกันต่อเลยนะคะ
ไปนี่ก็คือบูธของเกสทั้ง3คนนะคะโอเคนะคะนี่ก็คือบูธอีกบูธหนึ่งนะคะก็เป็นบูธ cosplay เช่นเดียวกันนะคะไม่
นี่อันนี้ก็เป็นบูธของคุณคัตโต
ใช่
มันยังกลมกลืนกับคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะสินค้านะคะถ้าเกิดใครชอบก็สามารถอุดหนุนได้นะคะ
ขายของนะคะขายของเลยค่ะ
ขายของขายของค่ะ
เพจคัตโต cosplay ด้วยนะครับผม
ฝากเพจ Yolkler Time ด้วยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นค่ะ cosplay นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ สินค้าต่างๆเป็นกู๊ดสะสมเนาะ ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ หน้าเวทีแล้วค่ะนะคะ
เกดกำลังจะขึ้นแสดงแล้ว
ทุกคนก็จะอาจจะได้ดูไปพร้อมๆกับเราถ้าเราได้บันทึกและได้ตัดต่อให้ทุกคนดู <laughs> ส่วนคลิปเราอดดูค่ะเพราะไม่มีโกด
เครื่องร้อน
เอาจริงๆคือไม่ได้ถ่ายจริงๆเหรอ
จับได้เบอร์สุดท้ายกล้องร้อน
เฮ้ยอดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ต่อไปนะคะเราไป รับชมสิ่งที่น่าสนใจต่อไปเลยค่ะ
กำลังจะรวมเหล่าคอสเพลเยอร์นะครับผม
เชียร์ไปเชียร์มากค่ะน้องๆนะคะหลายคนที่เข้ามาร่วมประกวดในวันนี้ถือว่าเราเก่งมากแล้วเราสามารถก้าวข้ามความกลัวของเราที่จะขึ้นมาบนเวที
ที่แข่งขัน
ขออนุญาตประกาศผล
ซึ่ง
รางวัลชมเชยของการประกวด
เราก็อยู่หลังเวทีค่ะเพราะเราเป็นหนึ่งในผู้ประกวดดังนั้นทุกคนก็
แหลมทองคอสโม 2022 ผู้ที่ได้รับ
รบกวนดูจากด้านหลังไปนะคะ
รางวัลชมเชย ที ทีมที่หนึ่งได้แก่ ได้แก่ทีมหมายเลขที่15ซีเซียขอเสียงปรบมือค่ะ วันนี้เขาสุดยอดมากเลยนะ ทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยทีมต่อไปได้แก่ทีม เฮ้เฮ้เฮ้เอ้าเอ้า ทีมหมายเลขที่9ค่ะออนเฮียจี เฮ้เฮ้เฮ้ ทีมต่อไปนะคะที่ได้รับรางวัลชมเชยนะคะได้แก่ทีม โอ้ โยโย ลีลากันละเราอะ
ก็ดีแล้ว
ทีมหมายเลขที่13ค่ะเฟเกอร์ ยินดีด้วยค่ะ ให้น้องบลูมอบรางวัลเลย รางวัลชมเชยรางวัลสุดท้ายของเรานะคะได้แก่ทีม โย ทีมหมายเลข3 5 2นี่ พี่จินจินวัฒน์ของ พี่น็อกและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ เฮ้เฮ้โยโย โยหมายเลข2ครูน้อยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คนนี้เขาสุดยอด มาแบบพลังเต็มร้อยนะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่ สาวมาสาวมา ได้แก่ทีม ได้แก่ทีม หมายเลข19ค่ะ jackfrost ว้าวยินดีด้วยค่ะ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม ได้แก่ ดังอีก ทีมหมายเลข11 Made in Heaven โอ้โหยินดีด้วยนะคะ ไม่ได้ไม่รู้จะยังไงแล้วคนนี้สมมงแบบ ทำกรงมาขังตัวเองให้ดูด้วย จำลองเหตุการณ์ในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แล้วเราไว้ค่อยคุยกันตอนลงเวทีกันนะคะทุกคน
ไม่ใช่นะคะเป็นการแสดงที่สุดยอดมากๆเลยคือคน
โคตรหลอกเลย เฮ้ยทุกคนในที่สุดเราก็ได้รางวัล มาแล้วนะคะอันดับสอง เพื่อน
สำหรับผู้
เพื่อนทุกคนก็ล้วนควรได้รางวัลเช่นเดียวกันนะคะ
เข้าแข่งขันที่รับรางวัลนะคะถ้ามาช้าเดี๋ยวเราหอบเงินหนีแล้วนะคะ บัตรประชาชนมาค่ะที่จุดลงทะเบียน
จัดงานทุกคนด้วยนะคะ ที
มารับได้เลยนะคะ
่ ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา
พี่รอเสียบแล้วนะพี่รอเสียบแล้ว
ทำให้เราได้กลับมา
ทีม AMO อยู่ไหมเอ่ย AMO
cosplay อีกครั้งหนึ่งกลับมาประกวด cosplay cosplay ยังคอสอยู่
หรือว่าใครเป็นเพื่อนรู้จักบ้างไหมคะ
นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนนะคะที่ชวนมาไม่งั้นก็คงไม่ได้เหมือนกัน
ตัวบัตร MO ค่ะ ตัวบัตรประชาชนนะตัวบัตร
มาปล่อยผีปล่อยผี
โอเค
ประชาชน
วันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนด้วยนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวทุกคนด้วยนะคะสำหรับเรื่องโรคโควิดระบาดเนาะ นี่ก็บ๊ายบาย